สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาให้สิริแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรดูนะครับ ว่าสิริจะแนะนำได้ดีขนาดไหน สวัสดีสิริ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุดร
ฉันช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ก็ต่อเมื่อคุณออนไลน์อยู่เท่านั้น
ค่ะ เจ้านายเดี๋ยวจัดให้ค่ะ เจ้านายใครใครก็อาจจะคิดว่าอุดรธานีมีแต่วัดกับสถานที่ทางศาสนาเป็นไฮไลท์ แต่เปล่าเลยจ้า เพราะนอกจากทั้งหมดนั้นแล้วเมืองนี้ยังมีสถานที่ Amazing ทางธรรมชาติอีกเพียบจนคุณคาดไม่ถึงใครเป็นสายพิพิธภัณฑ์ก็ขอบอกว่าพิพิธภัณฑ์เมืองนี้เขาก็ดีเด็ดไฮโซไม่แพ้ใครนะจ๊ะ แถมยังปิดท้ายด้วยการมี สปาเกลือที่ไม่เหมือนใคร อุดรธานีเปลี่ยนไปแล้วจ้ามีที่เที่ยวสนุกสนุกให้ได้เลือกมาแวะกันเพียบเลยเด้อ แถมเดินทางก็ง่ายมากบินชั่วโมงเดียวก็ landing กันได้แล้วเด้อ มองหาดีลตั๋วเครื่องบินดีๆจากทราเวโลกะแล้วจองกันได้เลยจ้าง่าย ไม่แพงแถมเที่ยวสนุกเวอร์เอ๊ะไม่เชื่อเหรองั้นไปดู สิบห้า ที่เที่ยวสุดว้าวในอุดรธานีหนึ่ง อุโบสถดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนาราม ตั้งอยู่ในวัดสันติวนาราม วัดป่าดงไร่ อำเภอหนองหานและอยู่ไม่ไกลจากชุมชนบ้านเชียง เป็นพระอุโบสถกลางน้ำรูปดอกบัวเพียงแห่งเดียวของประเทศไทย
ยอด
โดยสร้างเป็นรูปดอกบัว ยี่สิบสี่ กลีบสูง สิบเก้า เมตร ด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังงดงามตระการตาเรียกได้ว่าไปทำบุญก็ดี ไปถ่ายรูปก็ว้าวมาก ภายในวัดมีบริเวณกว้างขวางร่มรื่นสวยงาม ในบ่อน้ำยังมีปลาอาศัยอยู่ชุกชุมเลยนะ กราบพระทำบุญแล้วจะแวะทำทานให้อาหารปลาด้วยก็ยังได้ ไหนๆก็เข้าวัดแล้วนี่เนอะสอง ทะเลบัวแดงความสวยงาม Amazing ของที่นี่เคยได้รับการจัดอันดับจาก ซี เอ็น เอ็น ให้เป็นหนึ่งในห้าของทะเลสาบสุดอัศจรรย์ของโลกกันเลยเด้อดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าที่นี่อ่ะ ว้าวจริงอะไรจริงทะเลบัวแดงในบึงหนองหาน อำเภอกุมภวาปีแห่งนี้จะมีช่วงพีคอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมกุมภาพันธ์ในแต่ละปี
อืม
แต่ถ้าอยากดูแบบพีคในพีคเลยนะ ขอบอกว่ากลางมกราถึงต้นกุมภานี่ละ เลิศ ส่วนถ้าเป็นช่วงเดือนธันวาหรือมกราก็จะได้อากาศเย็นๆเป็นของตอบแทน แนะนำว่าช่วงเช้ามืดถึงสายๆจะฟินสุดนะ เพราะอากาศดีแดดไม่ร้อนถ่ายรูปออกมาแสงก็สวยเวอร์ ไปกันเหอะที่นี่อะพีคจริง confirm เลยสาม บ้านห้วยสำราญได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านแห่งไม้ดอกไม้ประดับของเมืองอุดรธานีเลยนะ กับพื้นที่กว่า หกสิบห้า ไร่ ซึ่งใช้ปลูกดอกไม้สารพัดสารพัน ทั้งดาวเรืองหงอนไก่มัมสร้อยทองเบญจมาศและอื่นๆอีกเพียบจ้า แถมอยู่ไม่ไกลมากจากตัวเมืองอุดรธานีด้วยนะ ไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรเลย ใครกำลังมองหาที่ถ่ายรูปอัพโปรไฟล์หรือถ่ายพรีเวดดิ้งนะ ที่นี่คือใช่อะแล้วถ้าอยากไปเที่ยวเฉยๆแต่ไม่อยากเดิน เขามีบริการรถพาเที่ยวด้วยนะ เลือกเลยจ้าว่าอยากได้สามล้อซาเล้งหรือรถไถไปเย่แค่คิดภาพก็มันแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า สี่ วัดโพธิสมภรวัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้ง ในอำเภอเมืองเลยนะ เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่ห้า มีเนื้อที่กว่า สี่สิบ ไร่และได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญในอุดรธานีเลยเด้อภายในวัดประกอบไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโบราณสถานโบราณวัตถุมากมายทั้งพระพุทธรูปเก่าแก่อายุ
โอ้
หกร้อย และ หนึ่งพันสามร้อย ปี ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นำหน่อมาจากศรีลังการอยพระพุทธบาทจำลองอายุกว่า สองร้อย ปี และพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ที่ด้านในเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมสิ่งของเกี่ยวกับพุทธศาสนามากมายแล้วยังใช้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะ สายบุญห้ามพลาดเลยเชียวห้า วัดป่าภูก้อน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดชื่อดังที่ตั้งโดดเด่นอยู่กลางป่าและกลายเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ถ้ามาอุดรแล้วก็ควรต้องแวะมาเช็คอินกันหน่อยละ และถ้าไปถึงแล้วต้องได้เห็นองค์พระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี พระพุทธไสยญาติหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ที่มีความยาว ยี่สิบ เมตร และสร้างขึ้นด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลีจำนวน สี่สิบสอง ก้อน โดยใช้เวลาสร้างกันถึง หก ปีเชียวนะ ในช่วงเวลาจะมีแสงสะท้อนคล้ายคลื่นสีฟ้าส่องลงมายังบริเวณองค์พระสวยมากโกกก
โอ้
ขอบอกหก คำชะโนดถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักงานใหญ่ของสายมูที่เรียกว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเชียวละ ถ้าคิดจะเดินเส้นทางนี้เพราะด้วยชื่อเสียงของความศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนจากทั่วประเทศหลั่งไหลกันไปสักการะไม่ขาดสายด้วยพลังแห่งความศรัทธาต่อเรื่องราวของพญานาคอันเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนจำนวนมากและถ้าหากไอ แม่อ้างถึงเรื่องนี้นะ เราว่าที่นี่ก็ยังน่าสนใจเพราะเป็นผืนป่าต้นชะโนดขนาดใหญ่ซึ่งในประเทศไทยมีแค่เพียงที่เดียวเท่านั้น ความเจ๋งอยู่ตรงที่ป่าคำชะโนดแห่งนี้มีดินข้างใต้ที่ลักษณะคล้ายฟองน้ำซึ่งสามารถพองหรือหดได้ตามปริมาณน้ำรอบๆทำให้เกาะแห่งนี้ลอยตัวอยู่บนผืนน้ำด้านบนได้ โดยไม่เคยจมน้ำแต่ในภายหลังเมื่อมีสิ่งก่อสร้างบนเกาะมากเกินไปทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเราจึงเห็นข่าวว่ามีบางครั้งที่เกาะแห่งนี้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นนั่นละ แต่บางคนอาจจะเชื่อไปในทางของบาปบุญนะก็แล้วแต่ศรัทธาเลยจ้าอยู่ที่วิจารณญาณเด้อ เจ็ด พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงมาอุดรธานีทั้งที่จะไม่พูดถึงแหล่งโบราณคดีที่เป็นมรดกโลกก็คงไม่ได้ เพราะที่นี่โด่งดังไปทั่วโลกในเรื่องของการเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญและเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีอายุถึงประมาณ ห้าพัน ปี แล้วพิพิธภัณฑ์ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่หม้อแตกแจกันเก่าให้ดูกันเท่านั้นตามที่หลายคนเข้าใจนะเขายังมีการจำลองหลุมขุดค้น มีมุมที่ให้เราได้สวมบทนักโบราณคดีที่ต้องนำชิ้นส่วนของที่ขุดค้นเจอมาประกอบร่างมีเรื่องราวเหตุและผลของการฝังศพแบบโบราณนอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วรอบๆบริเวณยังมีแหล่งเรียนรู้การทอผ้าบางร้านก็เปิดโอกาสให้เราได้หัดปั้นหม้อดินหรือเขียนลายโอ้ยยังมีอีกหลายกิจกรรมเลยละสนุกกว่าที่เคยคาดไว้แน่นอนไหมแปด เขื่อนห้วยหลวงเป็นเขื่อนดินขนาดใหญ่ที่สุดของอุดรธานีแถมยังตั้งอยู่ในอำเภอเมืองกันไปเลยจ้าจึงไม่ต้องเดินทางไกลบนสันเขื่อนทำเป็นถนนให้เราขับรถหรือเดินชมวิวแจ่มๆกันได้สบายมาก แต่หากจะเลือกล่องแพนั่งเรือชมวิวหรือตกปลาก็ถือว่าชิลเวอร์เพราะบริเวณเขื่อนแห่งนี้มีทิวทัศน์สวยงามเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจได้เป็นอย่างดีด้านในมีร้านอาหารเปิดให้บริการด้วยนะ เมนูเด็ดก็แน่นอนว่าหนีไม่พ้นปลาสดๆจากในเขื่อนนี่ละแซบหลายสายถ่ายรูปน่าจะถูกใจเลยนะเราว่าที่นี่ถ้าจับจังหวะแสงดีๆแจ่มแน่นอนเก้า สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมใครผ่านไปผ่านมาในตัวเมืองอุดรธานีก็ล้วนแต่ต้องแวะสร้างแลนด์มาร์กกันที่นี่ทั้งนั้นนะไม่งั้นจะเหมือนว่ามาไม่ถึงเมืองอุดรธานีกันเลยเชียว ส่วนไฮไลท์ของที่นี่ก็ต้องยกให้เป็ดเหลืองไซส์ใหญ่ยักษ์ที่ลอยอยู่กลางบึงซึ่งถือเป็น signature ของที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วละช่วงเวลาชิลๆที่ผู้คนนิยมมาใช้เวลาพักผ่อนกันนะก็แน่นอนว่าต้องยกให้ช่วงแดดร่มลมตกในยามเย็นเพราะนอกจากจะมีเรือเป็ดให้ปั่นเล่นกันเพลินๆแล้วนะยังมีถนนหนทางสำหรับวิ่งเดินเล่นขี่จักรยานเต้นแอโรบิก
ต้องไปถ่ายรูปนะครับ
แถมยังมีสนามเด็กเล่นและสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะเรียกว่าเป็นที่รวมของชุมชนคนรักสุขภาพกันเลยทีเดียว เฟี้ยวมากมาเลยสิบ ศาลเจ้าปู่ย่าตั้งอยู่หลังสถานีรถไฟใกล้กับตลาดหนองบัว ถือว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรธานีให้การเคารพนับถือกันเป็นอย่างยิ่งเลยละ ภายในบริเวณศาลเจ้ามีเนื้อที่ราวๆเก้าไร่ มีศาลากลางน้ำสำหรับให้ใช้นั่งเล่นพักผ่อนชมวิวหนองน้ำที่อยู่ด้านหน้าได้แบบเพลินๆในบริเวณยังมีศาลย่อยๆอีกหกศาลซึ่งผู้คนก็ล้วนให้ความเชื่อถือศรัทธากันเป็นอย่างมากเช่นกันในทุกปีช่วงประมาณเดือนธันวาคม
ฟังเพลินเลยครับ
จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่มีการแสดงงิ้วและโคมไฟหลากสีดีงามมากถ้าไปตรงช่วงงานพอดีนะอย่าพลาดเลยเชียวสิบเอ็ด ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเพราะเมืองอุดรธานีเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เพียบจึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีการรวบรวมเรื่องราวประวัติที่มาของชาวไทยและจีนเอาไว้ในเมืองนี้ที่นี่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าปู่ย่าซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนอุดรธานีสร้างขึ้นภายใต้สถาปัตยกรรมที่สวยงามในแบบจีนสีสันสดใสนอกจากมีประวัติความเป็นมาของชาวจีนในอุดรธานีแล้วนะที่นี่ยังมีพันไม้หายากร้านคาเฟ่ ร้านชาที่มีชาดีๆสารพัดรูปแบบให้เลือกชิมมีโรงหนังสามมิติที่ฉายเรื่องราวของชาวจีนในอุดรมีร้านขายของที่ระลึก มีจุดให้เช่าชุดจีนแจ่มๆไว้แต่งคอสเพลย์ถ่ายรูปเก็บไว้ดูกันเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยในอีกรูปแบบหนึ่งเลยละมาสิสนุกเวอร์สิบสอง
กดสิบสองแล้ว
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทมีพื้นที่สามพันสี่ร้อยสามสิบ
อืม
ไร่ถือเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของเมืองอุดรธานีเลยละ ภายในมีเพิงหินและเสาหินตามธรรมชาติกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปโดยส่วนใหญ่เป็นหินทรายซึ่งถูกแรงลมกัดเซาะจนเกิดเป็นรูปร่างแปลกตาอายุอานามก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบปีกว่าๆเท่านั้นเองงงงงง นอกจากนั้น ที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทบัวบก ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่อยู่ลึกลงไปในหินประมาณหกสิบเซนติเมตรอีกแห่งคือพระพุทธบาทหลังเต่า ซึ่งเป็นรอยพระบาทที่อยู่ลึกลงไปในชั้นหินราวๆยี่สิบห้าเซนติเมตร ใจกลางสลักเป็นดอกบัวอีกหนึ่งไฮไลท์คือหินหอนางอุสาซึ่งเป็นหินลักษณะคล้ายเห็ดอันเป็นที่มาของตำนานพื้นบ้านเรื่องนางอุสาท้าวบารส ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปหาอ่านกันเอาเด้อ สิบสาม พิพิธภัณฑ์เมืองเป็นอาคารรูปแบบโคโลเนียลสีเหลืองสดใสและเป็นอาคารเก่าแก่หลังหนึ่งในเมืองอุดรธานีภายในเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เมื่อพ.ศ.
โคโลเนียล
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เองนะ โดยมีการบูรณะพัฒนาและนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาผสมผสานจนทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความน่าสนใจและร่วมสมัย โดยบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่สมัยแผ่นดินอีสานจมอยู่ใต้ทะเลโน่นนนแล้วขอบอกเลยว่ามุมสวยๆที่อยู่ข้างในอะเพียบเลยจ้าดูเพลินมากใกล้กันยังมีอาคารสวยหรูดูโมเดิร์นซึ่งเป็นอาคารศูนย์บริการ ภายในมีร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกจุดชมวิวและห้องน้ำแนะนำให้มานะเพราะที่นี่คือชิคมากคูสุดเพลินจริง สิบสี่ ภูฝอยลมเป็นอีกหนึ่งผืนป่าต้นน้ำของเมืองอุดรธานีที่ด้านบนเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมีเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์ล้านปีรวบรวมเรื่องราวความเป็นมาของบรรดาเหล่าสัตว์โลกเก่าแก่อย่างเช่นไดโนเสาร์หรือซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งหลายแต่ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ต้องยกให้บรรดาสวนดอกไม้ทั้งหลายที่อยู่ด้านบนจ้าถือ เอาเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจยอดฮิตที่ทุกคนต้องแวะมาเขามีการปลูกดอกไม้สลับกันไปทั้งปีตามฤดูกาล ที่นี่มาเที่ยวง่ายนะเพราะสามารถขับรถขึ้นมาถึงข้างบนได้เลยสวยง่าย สบายสะดวกครบเลย สิบห้า บ่อเกลือบ้านดุงหลายคนอาจยังไม่เคยรู้ว่าอุดรธานีน่ะเป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์ที่ใหญ่แห่งหนึ่งของไทยเลยดอโดยมีพื้นที่ผลิตเกลือทั้งหมดอยู่ถึงประมาณ
สุดท้ายละ สุดท้ายละ
สามพัน ไร่
โอ้
เรียกว่าการผลิตเกลือกลายเป็นรายได้ของผู้คนหลายหมู่บ้านในอำเภอนี้เลยนะนอกจากการมาแวะดูกรรมวิธีการผลิตเกลือภูเขาแบบพื้นบ้านแล้ว
สามพันไร่
ที่นี่ยังมีสปาเกลือแห่งเดียวของประเทศไทยอยู่ด้วยนะโดยมีบริการแช่ตัวและแช่เท้าด้วยน้ำเกลืออุ่นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์สปาจากเกลือให้ได้แวะเลือกแวะช็อปกันด้วยเด้อแหวกแนวอ่ะหายากนะ อย่าพลาดเชียวไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าเมืองอุดรธานีนะมีที่เที่ยวมากมายขนาดนี้นี่ยังเอามาบอกกันไม่หมดนะ
เยอะครับเยอะเยอะ
แค่ยกมาเฉพาะสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เท่านั้นจดลง list ไว้แล้วใช้ปักหมุดเที่ยวอุดรกันได้ในคราวหน้าเลยจ้าบอกเลยว่าทริปอุดรธานีครั้งหน้าไม่มีเซ็งไม่มีเบื่อชัวชัวเลยละรับประกันครบแล้วเจ้านาย ไปให้ครบนะเจ้านายค่อยเหนื่อยแล้ว ค่ะเจ้านายเดี๋ยวจัดให้ค่ะเจ้านาย ค่ะเจ้านายเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เออ
ค่ะ เจ้านายเดี๋ยวจัดให้ ค่ะ เจ้านายเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
สุดยอดครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม